อ่อน อิสราเอลไม่ได้เรื่อง อิหร่านลั่นยังไม่มีแผนตอบโต้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะเริ่มมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับประเด็นข่าวสารแวดวงการทหารการสงครามที่มันถือว่าเป็นประเด็นฮอตฮิตติดท็อปเลยก็ว่านะครับวันนี้นะครับซึ่งขึ้นกระแสข่าวทุกช่องเลยนะครับวันนี้มันก็คือข่าวการที่อิสราเอลนั้นครับเริ่มเปิดฉากการโจมตีอิหร่านโดยเริ่มเหตุการณ์มันเริ่มเมื่อคืนเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองนะครับ เหตุการณ์ที่มันขึ้นตอนเช้ามืดวันนี้นะครับมันหาความชัดเจนยังไม่ได้นะครับแล้วก็ยังไม่มีใครมายืนยันว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรทั้งฝ่ายของอิสราเอลทั้งฝ่ายของอิหร่านก็ไม่มีการยืนยันอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ลักษณะการโจมตีมันก็เหมือนเป็นการโจมตีเล็กๆนะครับเหมือนเป็นการหยั่งเชิงเหมือนเป็นการทดสอบอะไรบางอย่างของถ้าเป็นอิสราเอลมันก็เหมือนเป็นการทดสอบระบบต่างๆของอิหร่านเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีเหตุการณ์อะไรใหญ่ๆที่มันหวือหวามีการทำลายล้างหรือว่ามีผู้คนบาดเจ็บล้มตายอันนี้มันก็เลยทำให้ข่าวนะครับมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเป็นการปฏิบัติการโจมตีธรรมดาธรรมดาครั้งหนึ่งนะครับที่มันไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรในแง่ของความยิ่งใหญ่หรือว่าปริมาณนะครับแต่ถ้าเป็นในแง่ของทางฝั่งอิสราเอลนั้นมันก็อาจจะเป็นการทดสอบหรือว่าหยั่งเชิงอะไรบางอย่างของทางฝั่ง อิสราเอลนะครับอย่าลืมว่าทั้งอิหร่านและก็อิสราเอลตอนนี้นะครับทุกคนต้องก้าวเดินด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพลาดในการเข้าไปในอยู่ถึงในศูนย์กลางของกลอุบายชาติหนึ่งชาติใดนะครับมันก็จะทำให้ตัวเองเสียเปรียบเหมือนที่อิหร่านเผชิญอยู่ขณะนี้นะครับว่าอิหร่านนั้นพลาดเต็มประตูที่ไปโจมตีอิสราเอลนะครับมันก็เลยเป็นการเปิดหน้าให้อิสราเอลถือไพ่ที่เหนือกว่าพูดง่ายๆตอนนี้ลูกบอลอยู่ในมือของอิสราเอลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่อิสราเอลจะทำอะไรต่อไปนั้นอิหร่านก็ต้องรอรับว่าอิสราเอลจะโต้ตอบกลับมาอะไรอย่างไงอันนี้ก็ถือเป็นความที่อิหร่านที่ผิดพลาดครั้งหนึ่งก็ได้ก็ว่าได้นะครับแต่เหตุการณ์เหตุผลของอิหร่านนั้นเขาก็อาจจะมีความจำเป็นที่เขาต้องทำแบบนั้นเพราะว่ามันเหมือนเป็นการ บังคับให้เล่นไพ่หน้านี้นะครับเหมือน อิหร่านก็จะออกตัวไปหน้าอื่นไม่ได้เลยนะครับเพราะอิหร่านต้องเล่นหน้านี้หน้าเดียวนะครับมันก็เลยไปเข้าล็อกของทางฝั่งตะวันตกและก็อิสราเอลท่านผู้ฟังครับในค่ำคืนที่ผ่านมานั้นก่อนที่ อิสราเอลจะเปิดฉากโจมตีอิหร่านนั้นมันได้มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลนะครับได้มีการบอกกล่าวแจ้งเตือนไปยังทางฝั่งของอเมริกาว่าอีกไม่เกิน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับมันจะมีปฏิบัติการโจมตีอิหร่านจากทางฝั่งอิสราเอลเกิดขึ้นนะครับซึ่งการส่งสัญญาณตรงนี้นะครับมันก็ชัดเจนเหมือนกับกรณีที่อิหร่านนะครับจะมีการออกมาเตือน ก่อนส่งสัญญาณเตือนก่อนว่าจะมีการโจมตีอิสราเอลเกิดขึ้นไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน และก็แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ อิสราเอลไม่รอถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และมันก็เกิดปฏิบัติการขึ้นก่อน เพราะนั้นเรียกได้ว่าไม่ทันถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดี เพราะนั้นมันจึงเกิด ปฏิบัติการในครั้งนี้เรียกว่าฉับไวทีเดียว อันนี้ก็เป็นลักษณะประจำตัวของทางฝั่งของอิสราเอลเขา The Time of Israel และก็รอยเตอร์นะครับ รายงานโดยอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่อาวุโสของอิหร่านที่บอกกับรอยเตอร์ว่าอิหร่านนั้นยังไม่มีแผนที่จะตอบโต้อิสราเอลในขณะนี้ หลังจากอิสราเอลนั้นส่งโดรนเข้ามาโจมตีถึงดินแดนของอิหร่านเมื่อช่วงเช้าเมื่อที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้ยังไม่มีการยืนยันว่ามันเป็นฝีมือของอิสราเอลหรือไม่ และการส่งโดรนเข้ามามันก็น่าจะเรียกว่าเป็นการแทรกซึมมากกว่าการโจมตี ขณะที่เจ้าหน้าที่อิหร่านก็คนเดิมนั้นเผยอีกว่านะครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือว่าขีปนาวุธของอิหร่านนั้นสามารถยิงโดรนตกไปได้สามลำนะครับ ที่เมือง อิสฟาฮานนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆเกิดขึ้น ซึ่งสื่ออย่าง Time of Israel ยังรายงานต่อด้วยว่านายบินกวีรัฐมนตรีความมั่นคงอิสราเอลได้โพสต์ลง โซเชียล X เป็นภาษาฮิบรูคำเดียว ซึ่งมันก็เป็นภาษาอังกฤษว่าแลมหรือแปลภาษาไทยว่าไม่ได้เรื่องขณะที่สมาชิกพรรคลิคุดของอิสราเอลก็โพสต์ กล่าวว่าพวกเราชาวอิสราเอลยังคงยืนยันอย่างภาคภูมิใจ และอิสราเอลเป็นประเทศที่แข็งแกร่งและมีพลัง ขณะที่เจ้าหน้าที่อิสลามรายหนึ่ง อิสราเอลรายหนึ่งก็บอกกับวอชิงตันโพสต์ว่าการที่อิสราเอลส่งโดรนเข้าไปถึงฐานทัพอิหร่านเมื่อเช้านี้ มันเป็นแค่การส่งข้อความบอกอิหร่านเป็นนัยๆว่าอิสราเอลมีศักยภาพมากพอที่จะโจมตีเข้าไปถึงดินแดนของอิหร่านได้ ขณะที่สื่อของอังกฤษสกายนิวนะครับเปิดเผยว่าไมเคิลคลาร์กนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของอังกฤษออกมาวิเคราะห์การโจมตีของ อิสราเอลครั้งนี้ว่าจังหวัดฮิสฟาลานนั้นถือว่าเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมที่สุดเนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเป็นที่ตั้งโครงการนิวเคลียร์ที่อ่อนไหวของเตหะราน เขาเผยว่าที่ตั้งดังกล่าวนั้นนักวิทยาศาสตร์มากกว่า สามพัน คนทำงานอยู่ที่นั่นและก็ไม่มีหลักฐานว่าไซต์นิวเคลียร์นั้นตกเป็นเป้าหมายการโจมตีในครั้งนี้ ทีนี้เขาเชื่อว่าการโจมตีลักษณะนี้นั้นเป็นการโจมตีในเชิงสัญลักษณ์มากกว่า จากการที่เมือง อิสฟาฮานนั้นมีความสำคัญในโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านและฝ่ายอิสราเอลก็แสดงให้เห็นว่าไม่หวาดหวั่นในการที่จะโจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์เหล่านี้ ท่านผู้ฟังครับสิ่งเหล่านี้มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของอิสราเอลได้อย่างชัดเจนเพราะว่าการที่อิสราเอลใช้โดรนแค่ไม่กี่ลำนะครับวิ่งเข้ามาถึงกลางเมืองของอิหร่านได้มาถึงกลางจุดยุทธศาสตร์สำคัญถึงบริเวณที่เป็นศูนย์ เขาเรียกว่าศูนย์ปฏิบัติการทางด้านนิวเคลียร์โรงงานนิวเคลียร์และก็จะเป็นศูนย์เร่งปฏิกิริยาธาตุยูเรเนียมต่างๆเหล่านี้มันแสดงให้เห็นว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของ อิหร่านนั้นมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนที่สามารถ ทำให้โดรนลำเล็กๆสามารถเข้ามาถึงกลางเมืองของอิหร่านได้โดยที่ปราศจากการตอบโต้ใดๆลองมองดูภาพกว้างๆนะครับอิสราเอลส่งเครื่องบินรบหนึ่งลำพร้อมกับโดรนอีกสามลำบุกทะลุทะลวงมาถึงกลางประเทศของอิหร่านได้โดยที่ไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศใดๆ แสดงประสิทธิภาพในการที่จะโจมตีสิ่งเหล่านี้ได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงว่าประสิทธิภาพของระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอลและอิหร่านนั้นแตกต่างกันขนาดไหนมองแค่ภาพเห็นว่าโดรนสามลำบินเข้ามากลางเมืองอิหร่านได้ดูก็แล้วกันในขณะที่ครั้งก่อนนั้นอิหร่านใช้ปริมาณอาวุธยุทโธปกรณ์และก็โดรนต่างๆร่วมสามร้อยลำนะครับเข้าไปหวังจะโจมตีอิสราเอลแต่ก็ไม่สามารถผ่านปฏิบัติการป้องกันทางอากาศของทางฝั่งของอิสราเอลได้เพราะว่ามีข่าวว่ามันสามารถกำจัดได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้นก็คืออาจจะเป็นการ error ของระบบป้องกันต่างๆหรือว่า มันเป็นความสามารถทางกลยุทธ์ของอิหร่านเท่านั้นเอง ท่านผู้ฟังครับกลยุทธ์ของทางฝั่งอิสราเอลที่ส่งโดรนเข้าไปตรงนี้นะครับเขาก็ต้องการจะดูว่ามาตรการในการตั้งรับของอิหร่านนั้นจะทำการตั้งรับกันอย่างไรระบบป้องกันทางอากาศของอิหร่านนั้นมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เข้มงวดขนาดไหนนะครับซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็จะมีการรวบรวมเป็นข่าวกรองทั้งหมดเพื่อที่จะหามาตรการในการโจมตีอิหร่านในครั้งต่อไปซึ่งคิดว่าครั้งนี้นะครับอิสราเอลก็ได้ข้อมูลมามากพอสมควรนะครับที่จะนำไปประเมินในการไปปรับใช้เพื่อว่าจะมีการโจมตีในครั้งต่อไปซึ่งอย่าลืมนะครับว่าชาติตะวันตกโดยเฉพาะอเมริกาและก็อิสราเอลนั้นมีความต้องการที่จะกำจัดโครงการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านนั่นเป็นอย่างมากเพราะนั้นมันก็ยังไม่สบโอกาสสักที อเมริกาเคยมีความคิดที่จะโจมตี กำจัดโรงงานอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำการปฏิบัติการได้เพราะฉะนั้นประจวบเหมาะตรงนี้ที่อิสราเอลมาเป็นเขาเรียกว่าหนังหน้าไฟให้เพราะฉะนั้นทางอเมริกานั้นจึงต้องมีการออกแรงเชียร์อย่างเต็มที่ออกแรงเชียร์อย่างเต็มที่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเผื่อ อิหร่านนั้นสามารถมีหัวรบนิวเคลียร์ได้สำเร็จดุลยภาพของตะวันออกกลางก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับและมันก็จะเป็นการคานอำนาจกับทางฝั่งอิสราเอลเองเพราะนั้นอิสราเอลจึงไม่ต้องการให้อิหร่านนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์อย่างแน่นอนเพราะอย่างน้อยมันก็จะเป็นอันตรายต่ออิสราเอลเอง ต่ออิสราเอลเองอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นทางแอดมินอย่างเชื่อว่าอิสราเอลจะต้องเปิดปฏิบัติการทำลายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างแน่นอนอันนี้คือวัตถุประสงค์ที่หนึ่งวัตถุประสงค์ที่สองก็คือกองกำลังพิทักษ์อิสลามนั่นก็คือสิ่งที่อิสราเอลต้องกระทำการต่อไปหรืออย่างน้อยๆนะครับอิสราเอลก็ต้องการกำจัดในระดับหัวหน้าของกองกำลังต่างๆเหล่านี้ลองคิดดูนะครับถ้าเผื่ออิสราเอลนั้นสามารถกำจัดนายพลคนสำคัญสำคัญสัก สองสาม คนหรือว่าผู้นำสองสุดของอิหร่านนั้นสูญสิ้นไปงานของทางฝั่งตะวันตกและอิสราเอลก็จะง่ายขึ้น รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ